ต่อไปนะคะเป็นเมนูนมสดคาราเมลค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำร้อน 100 ml ค่ะ นมผง 15 กรัม นมผสม 20 ml ค่ะ ไซรัปคาราเมล 30 ml และนมจืดอีก 50 ml ค่ะ วิธีการชงนะคะ เทนมผง 15 กรัม ใส่น้ำร้อนค่ะ คนนมผงให้ละลายค่ะ จากนั้นใส่นมผสมนะคะ 20 ml ตามด้วยไซรัปคาราเมล 30 ml ค่ะ และนมจืดอีก 50 ml ค่ะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เทใส่แก้วค่ะ แล้วก็ใส่ฟองนมค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยคาราเมลค่ะ จากนั้นนะคะปิดฝาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นมสดคาราเมลค่ะ น่ากินมากๆเลย